สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเกี่ยวกับหน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฟัง ทักษะการฟังนะคะ ซึ่งการฟังเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าใช้อวัยวะส่วนไหนในการฟัง ส่วนไหนคะ ใช้ หูนะคะในการฟังนะคะ วันนี้ทักษะของการฟังครูดาวก็จะมีนิทานนะคะ เกี่ยวกับการฟังฝึกฟังสระเอียนะคะ ฝึกการฟังสระเอีย ซึ่งมีนิทานที่ชื่อเรื่องว่า หมวยเปียเก็บเบี้ย นิทานชื่อเรื่อง หมวยเปียเก็บเบี้ยนะคะ ซึ่งคนที่แต่งเรื่องก็คือคุณศิริลักษณ์พุทธโคตรนะคะ และคนที่วาดภาพก็คือคุณมารุตนะคะ ริมรวมทรัพย์นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะฟังนิทานที่ครูดาวจะนำมาเล่าให้เด็กหรือยัง พร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันนะคะ กับนิทานที่มีชื่อเรื่องว่า หมวยเปียเก็บเบี้ยพร้อมนะคะ อาหมวยสองเปีย กอดเตี่ยร้องไห้ เสียใจเสียใจ ไม่ได้ตุ๊กตา เตี่ยสอนหมวยเปีย เก็บเบี้ยเงินตรา ออมเงินไว้หนา ซื้อหาเองได้ หมวยเปียเงี่ยฟัง แล้วตั้งใจใหม่ เบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่ เก็บไว้เก็บไว้ หมวยเปียเลียปาก อยากกินจับใจ ไอติมแท่งใหญ่ ห้ามใจเก็บเบี้ย นั่นร้านขนม เดินชมระเรื่อ แต่หมวยสองเปีย เก็บเบี้ยห้ามใจ กิ๊บสีสวยสวย หมวยเปียก็ไม่ ถือเบี้ยเอาไว้ ไปซื้อตุ๊กตา หมวยเปียยิ้มแฉ่ง แก้มแดงเริงร่า ได้แล้วตุ๊กตา เหลือมา 10 เบี้ย เจอแม่ยั้วเยียะ ตัวเตี้ยไล่เลี่ย คลอเคลียงัวเงีย อ่อนเพลียเหลือใจ หมวยเปียแบ่งเบี้ย ชวนเฮียวิ่งไป ซื้อขนมมาให้ สุขใจยิ้มแฉ่ง เห็นไหมคะ หมวยเปียเอาเงินที่เหลือ 5 บาท หย่อนลงไปในกระปุกออมสินนะคะ ฉะนั้นเด็กๆ คนดี ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วรู้ไหมเอ่ยว่าหมวยเปียเอาเงินไปซื้อตุ๊กตาได้ยังไง หมวยเปียเก็บเงินออมเงินเพื่อซื้อตุ๊กตานะคะ ฉะนั้นเด็กดีเด็กเก่งห้องอนุบาล 2 ทุกๆ คน ฟังนิทานเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็นำไปใช้ในชีวิตตัวเองนะคะ นำไปฝึกการออมเพื่อที่จะได้ขนมได้อะไรได้ตุ๊กตาก็ออมเงินนะคะ เพื่อที่จะได้ของมาไปเที่ยวบ้านคุณยาย คุณยายให้สตางค์ก็ไปหยอดกระปุกออมสิน ไปเที่ยวบ้านคุณลุง คุณลุงให้สตางค์มาก็เอาไปหยอดกระปุกออมสิน เหมือนหมวยเปียเห็นไหมคะ หมวยเปียได้สตางค์ไปซื้อตุ๊กตาเพราะหย่อนกระปุกออมสินนะคะ สำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ และก็วันนี้จบลงเพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้เด็กๆ ดูอีก รอในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย